คดีพลิกบีมออยโดนด่าเละดราม่าลูกถูกเปย์ไม่เท่ากัน คดีพลิกทัวร์ไม่ลง แฟนคลับต้นเหตุโซเชียลเสียงแตก บีมออยทำผิดมหันต์น้องพีได้ของขวัญเยอะกว่าน้องที กลายเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลข้ามวันข้ามคืนเลย จากกรณีบีมกวีและออยอติพรพ่อแม่ของน้องแฝดขวัญใจของใครหลายๆคน พิธีน้องพีน้องไอวา อัญญา ได้ให้สัมภาษณ์เปิดสื่อว่าปิดอู่ลูกแล้ว เนื่องจากอายุที่มากขึ้น ซึ่งจะส่งผลต่อการตั้งครรภ์จากสัมภาษณ์ดังกล่าวชาวเน็ตได้จุดประเด็นดราม่าถึงวิธีการเลี้ยงลูก ซึ่งหลายครั้งจะเห็นภาพการปฏิบัติที่แตกต่างกัน ยกตัวอย่างงานอีเวนท์ที่พาลูกไปโชว์ตัว มีแฟนคลับนำร่มเงินสดมาให้น้องแฝด2คน ได้แบงค์ร้อยและร่มคันใหญ่ ส่วนคนพี่ได้แบงค์20และขนาดของร่มก็ต่างกันมาก ส่วนอีกคลิปคือคนน้องได้ปึกเงินทางกลับกันคนพี่ไม่ได้อะไรเลย ได้แต่ยืนดูคนน้องเล่นกับแฟนคลับที่นำมาให้ ก่อนหน้านี้บีมออยเคยให้สัมภาษณ์ว่า มองว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร หน้าที่ balance มันเป็นหน้าที่ของพ่อแม่อยู่แล้ว และโลกนี้ไม่มีอะไรเท่าเทียม 100% เลย ไม่อยากให้แฟนคลับทะเลาะกัน เดี๋ยวคนให้จะเสียใจ ทั้งที่มีเจตนาดี ทางด้านชาวเน็ตได้แสดงความคิดเห็นว่าชาวเน็ตเผือกไหมก็เผือกจริง แต่ส่วนหนึ่งก็มาจากการแชร์คอนเทนต์ทุกอย่างในการมีลูกเหมือนเรียลลิตี้โชว์อะพ่อแม่เขาไม่เคยปกป้องลูกจากเหตุการณ์แบบนี้เลยนะ ไม่ใช่ครั้งแรกที่เด็กโดนด้วย เขาสามารถสกรีนของก่อนถึงมือลูกได้ด้วยซ้ำ ขอความร่วมมือไปดีว่าอะไรที่ไม่ให้เหมือนกันก็ฝากญาติโกโหติกาที่พากันติดสอยห้อยตามมา ไม่ใช่ไปให้ต่อหน้าและคาดหวังว่าเด็กตัวเท่านี้จะต้องรับมือได้อุระ